วันนี้พามาดู ต้นกระถินเทพานะครับ ที่ขึ้นอยู่ในสวน ปาล์มน้ำมันครับ อายุประมาณ 5-6 ปีนะครับ กระถินเทพานะครับ ไม่ได้เป็นไม้พื้นถิ่นนะครับ ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยของบ้านเรานะครับ เป็นไม้ที่นำเข้ามาจาก ประเทศออสเตรเลียและอินโดนีเซียนะครับ เพื่อผลประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ การใช้สอย และก็เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับ สามารถที่จะนำไม้ซึ่งมีเนื้อแข็งพอสมควรนะครับ ไม้กระถินเทพา ไปทำเฟอร์นิเจอร์ ทำเสาบ้าน ฝาบ้าน หรือพื้นบ้าน ทำลังไม้ หรือกล่องไม้นะครับ แล้วก็ยังนำเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อผลิตเป็นไม้อัดนะครับ ประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถที่จะปลูก ทดแทน ซ่อมแซมป่าไม้ที่ถูกทำลายหรือป่าเสื่อมโทรมนะครับ ต้นกระถินเทพาสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ไม้ป่า ก่อนที่ไม้ป่าจะโตนะครับ เพราะไม้ป่าใช้เวลาหลายปี ถึงจะโตนะครับ และประโยชน์ทางด้านใช้สอยทั่วไปนะครับ ปลูกเป็นแนวกันลมนะครับ เป็นทิวเป็นแถว เพื่อกันลมสำหรับสวนผลไม้ หรือพื้นที่การเกษตรนะครับ ป้องกันได้ดีนะครับ ปลูกเป็นแนว เป็นแถวนะครับ เพื่อกันลม และในทางพลังงานนะครับ สามารถที่จะนำไม้ไปทำฟืน หรือเผาเป็นถ่านนะครับ ใช้เป็นพลังงานชีวมวล ใช้สำหรับโรงไฟฟ้านะครับ ดังนั้นประโยชน์ของกระถินเทพามีมากมายนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อายุในการใช้งานได้ก็ประมาณ 5-7 ปีนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับ นี่คือประโยชน์ของต้นกระถินเทพานะครับ สวัสดีครับ